ความกลัวเลย
เนี่ยฮะ
ถ้ามาพูดอยู่ที่นี่ถ้าพูดถึงเหตุการณ์ทางโน้นบางคนอาจจะบอกเกิดความกลัวแต่เวลาเราไปถึงแล้วเนี่ยเราอยากจะชน
ครับ ครับ เออผมเห็น
เราอยากจะทำ
ลง เข้าถึงจุดเข้าถึงพื้นที่
อ่าก็เลยก็เลยลืมจุดนั้นไป
ภาคกิจกรรม
ประมาณทุ่มสองทุ่มนี่ก็ยังอยู่แถวโน้นนะแถวแถวตากใบแถวเอ่อจะนะ
อืม หน้าที่อธิบดี
จะแนะ อ่า
ตอนที่ดำรงตำแหน่งอยู่ใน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 หน้าที่เนี่ย สังเกตได้ว่าเป็นอธิบดี คนหนึ่งหรือคนแรกหรือคนเดียวก็ได้ที่ไม่ค่อยจะอยู่ที่ห้องทำงานเลย
ก็ก็ลงพื้นที่ออกพื้นที่
เห็นออกพื้นที่เห็น
ออกพื้นที่ตลอดแล้ว
เวลาอยู่ในห้องทำงานนี่ก็ ปั่นงานตลอด
ก็ทำงานตลอด ก็เอางานจากพื้นที่อ่ะมาสั่งงาน
กลับมาเสร็จก็เข้ามาสั่งเตรียม
มาทำมา organize ต่อไป
ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ต้องออกพื้นที่ทันที
นี่แหละที่ที่
เพราะว่ากระทรวงมหาดไทยนี่หัวใจที่สำคัญที่สุดก็คือ
ลงพื้นที่
ประเทศชาติและประชาชน
ประชาชน
ประชาชน citizen นี่ก็คือ ก็คือก็คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดของประเทศ
นี่แหละฮะผมจะวกกลับมาเรื่องของครอบครัวที่ผมถามเกริ่นนำไปเรื่องตรงนี้
อ่า อ่า
เวลาการที่เราเวลาของการขาดหายไปในการทำงานในการปฏิปฏิบัติหน้าที่
อืม อืม
ครอบครัวเคยมีปัญหาเรื่องนี้ไหมครับ
เออไม่เคยขาดหายนะปกติเราก็ใช้โทรศัพท์คุยกันตลอดเวลา
ครับ
สมัยที่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดทุกแห่งเนี่ยครอบครัวจะอยู่ที่ร้อยเอ็ดและอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
เราก็ใช้โทรศัพท์ ติดตามความเคลื่อนไหวหรือว่าติดตามปัญหาอยู่ตลอดเวลาเราก็ปรึกษาหารือกันได้
ครับ
นะฮะ
อืม
เอาเวลาที่เรามาเจอกันนี่เป็นเวลาค่าเวลาที่มีค่าสูงสุด มันจะดีกว่าที่ว่าเจอกันทุกวันแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
นี่ก็คือ
ดูเบื่อกันไปด้วยซ้ำมาได้เจอบ่อยๆ
จะเบื่อกันด้วยซ้ำไป
<laughs> ถ้าอยู่ห่างๆกันเหมือนกับคิดถึงกัน
เอาเวลาที่มาเจอกันปุ๊บแต่ละคนก็อยากจะพูดเรื่องนั้นคุยเรื่องนี้ให้กันฟัง
เล่าเล่าให้สู่กันฟังว่าไปเจออะไรมามั่งอ๋อ
เออแล้วมันอบอุ่น มันอบอุ่นแล้วจะทำให้เกิดค่ามากขึ้นด้วย
มีคุณค่า
อย่างน้อยสุดเราเช็คลูกของเราแล้วไอ้ลูกของเรา ไม่ได้เจอใช้เวลาส่วนใหญ่ทุกวันทุกวันนี้เขาคิดอะไรอยู่
อืม
เรารู้แล้วเขาสรุปยอดออกมารู้เลยว่าเขาคิดเขาทำอะไรอยู่ เห็นไหมฮะ
ตอนนี้แผนการข้างหน้า ท่านคิดว่า จะช่วยเหลือแผ่นดินประเทศชาติยังไงต่อครับในสภาวะการแบบนี้
ก็ตั้งใจอยู่แล้วนะครับว่า ขณะนี้หลังจากเกษียณอายุราชการแล้วเนี่ยจะทำงานการเมือง
ครับ ครับ
เพราะมาคิดดูแล้วเนี่ยการทำงานการเมืองเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากกว่าเพราะมันออกมาเป็นนโยบาย
ครับ
ออกมาเป็นภาพรวมที่ทุกคน
สามารถจะ control ได้ด้วย
เรียกกันได้ด้วย ไม่ใช่เป็นผู้ปฏิบัติ
อย่างอย่างสมัยที่เราราชการคือเป็นผู้ปฏิบัติที่ดีอย่างเดียวว่างั้นเถอะ
อ่าอ่า ต่อไปนี้เห็นอะไรที่ควรจะทำเนี่ยนะฮะ
เราเขียนเป็นโครงสร้างเล่ยได้เลย
อา เช่นตอนนี้ก็ยังมองอยู่ดีๆว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยควรจะต้องมีบทบาทหน้าที่มากกว่านี้
ใช่ฮะ
นั่นก็คือว่า
เห็นด้วย
จะต้องไปพบกับผู้นำของต่างประเทศด้วย คือที่ท่านทักษิณทำเอาไว้นะถูกต้องแล้ว
อืม
ผู้ว่า ซี อี โอ
ครับ
อย่างไปถึงในอำเภอ ซี อี โอ เข้าใจไหมฮะ
เดี๋ยวก็มีอบต ซี โอ อบจ ซี โอ
ก็ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าแต่ว่าคำว่า
ควรจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะ
ซี อี โอ ต้องบริสุทธิ์นะ
ครับครับครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ซี อี โอ แบบทุจริตอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
ครับครับ
ไม่ได้เพราะนั้นแล้วเนี่ยผู้ว่าควรจะต้องมาพบกับปลัดกระทรวง
อืมครับผม
มาพบมาคุยกันว่าลูกน้องเขาอยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาอยู่กินกันยังไงใครดีหรือไม่ดียังไงผู้ว่าให้ความคิดได้เนื่องจากว่าเขาเป็นผู้บังคับบัญชาในพื้นที่ ดังนั้นควรจะต้องมาพบมาอะไรกันนี่ก็คือภาพของกระทรวงมหาดไทยที่ควรจะทำ
ครับ
เห็นไหมฮะ
ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของท่านวงศ์ศักดิ์ยังมาอีกมากมายหลายเรื่องเรื่องเรื่องราวเวลาสำคัญที่สุดนะครับจำกัดที่สุดยังไม่หมดเท่านี้ครับวันพรุ่งนี้ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องงานการทำงานในปัจจุบันและก็ปัญหาประเด็น ที่อยากจะเผยแพร่ให้คุณผู้ชมได้รับทราบ ในเนื้อหาของการโดนร้องเรียนที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับคิดว่าพรุ่งนี้คงได้คุยกันเต็มอิ่มเต็มรสเต็มชาติกับท่านวงศ์ศักดิ์สวัสดิ์พาณิชย์ สำหรับวันนี้ผม addy ธนกรและท่านวงศ์ศักดิ์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวคุยกันต่อวันพรุ่งนี้
ครับ
วันนี้สวัสดีครับ
ดีครับ